มาแล้วอสังหาริมทรัพย์100 ล้านครับอยู่กับทีมงานนายช่างหนุ่ม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนายช่างเมื่อนี้ส่งมอบ
ครับ
อสังหาริมทรัพย์
ส่งมอบงาน 100% ครับวันนี้
100% ขึ้นบ้านใหม่นี่คือสไตล์บ้านทรง
Wow.
ทรงนอร์ดิกครับ
นอร์ดิกนะครับนี่ส่งผลงานเนาะทีมงานเฮาไป
ครับผม
พาไปเบิ่งภายใน นะครับ อันนี้สิออกแนว เพิ่นมักสไตล์นอร์ดิกแม่นบ่
ครับ
ขึ้นมานี่ก็จะเป็นด้านหน้าเนาะ
นอร์ดิกร่วมสมัย
ขึ้นมา ร่วมสมัยอ่ะไป
ครับ
ครับนี่เปิดเลยครับสวยงามโซนนี้จะเป็นโซน
โซนห้องรับแขกครับโซนนี้
เอา โซนของรับแขกนะครับในสามนมออกแบบวัสดุเพิ่นออกแนวเป็นกระจกเนาะ
ครับ
เน้นกระจกไฟเป็นพวก
เป็นของ
LED บ่
ครับ ไอเป็น LED ครับวงซาลาเปา
ครับ ไป
ครับส่วนพวก
ประตูนี่เพิ่นเลือกออกแนวใดเจ้าของเพิ่น็
เป นแบบ มินิมอลครับ
เบิ่งสไตล์
เป็นไอ้วงกบสำเร็จรูปติดตั้ง หลังก่อฉาบเพชรครับ
ไปงานเฮาส่งเข้าประกวด ในสร้างนุ่ม นะครับในสร้างมืออาชีพอันนี้คือออกแนวประตูคือออกทรงนี้เพิ่นอยากให้ติดกับแนวของตัวบ้านบ่หรือยังไง
มันจะดูสวยกว่าบานไงครับ คือตัวนี้มันจะออกแนว โมเดิร์นนิดนึงครับเพราะว่ามันเป็นนอร์ดิกรวมสมัยผสมผสานกันครับ
โอ้ครับผมห้องนี้กว้างประมาณ
4 คูณ 3.5 ครับ
4 คูณ 3.5 ไปนี่คือห้องแรกครับ เท่ากันเลย
ครับแต่ว่าสีก็คือ
แต่ออกคนแต่ว่าสีนี่คือแตกต่าง
สีนี่จะเป็นของผู้อยู่คนเลือกครับ
อ๋อคือเลือกได้กันว่าอยากได้ห้องแบบใดสไตล์แบบใด
ครับเลือกสีได้ครับผม
เก็บสีเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับไป มีแบบมีหยังให้เรียบร้อยครับติดต่อในสั่งใหญ่เฮาในสั่งนม
เอาห้องน้ำก่อนมาครับ
ห้องน้ำ ห้องน้ำก็สวย
ครับห้องน้ำนี้ ก็ห้องน้ำที่ขนาด 1.50 เมตรคูณ 3.50 เมตรครับตัวนี้แบบ VIP เลยครับ
VIP เนาะเป็นแบบตั้งระดับส้นแห้งส้นเปียก
ครับผม ครับแยกโซนแห้งโซนเปียกให้ครับ
นี่เครื่องถูโอ้ตรงนั้นอาบน้ำก็เท่นะรวมสมัยขนาดเลย
ครับของวัสดุสุขภัณฑ์เป็นของกะลัดครับทั้งหมดเลยครับ
ครับ โอ้ครับผมอันนี้ห้องครัว
ครับห้องครัวนี่ก็จะ
ออกแนว
แยก
เน้นเป็นกระเบื้องสีขาวดำเนาะ
เนียนครับ
พวกไอ้ตู้พวกสิ่งพวกหยังนี่เนาะ
ครับผมก็จะเป็นแบบ
ออกแนวเป็นไม่เครื่องดูดอากาศ แบบ ไฟฟ้าป่ะ
เป็นเตาไฟฟ้าครับ ไฟฟ้าสามารถ service ได้ครับตัวนี้เปิดไฟเปิด
เปิดได้ครับเซอร์วิสเปิด นี่โอ้ มาตรฐานมาตรฐาน
เป็นตุ้มแดงครับ
อ๋อ ครับผมโอเค ครับโซนด้านนอกครับ
ออกไปข้างนอก เป็นห้องนั่งเล่นครับ ถ้าเจ้าของบ้านวางอนาคตไว้เพื่อเป็น
เป็นหยัง
คาเฟ่ครับ
เป็นคาเฟ่โอ้สร้างหนุ่มนะครับที่ออกแนวคาเฟ่แล้วก็ต่อมา ในเนื้อที่ไร่เศษด้านหน้าก็เสีย
อนาคต อาจจะเป็นสระว่ายน้ำครับ
สระว่ายน้ำโอเคอ่ะฝากผลงานครับผม
ครับผม ครับ
ท่านใดสนใจ
ถ้าใดสนใจก็ติดต่อได้ครับ
เบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์โทร 062 ครับ 615 8895 ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเพจครับ SAP Build ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้น
รับเหมาก่อสร้างครบวงจรครับ